สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนาย ปรัชญา บุญชูนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ กับข้าวกันนะครับ โดย ใช้ กุ้งเป็นวัตถุดิบหลักนะครับ ตอนนี้ ผมก็ก่อไฟเสร็จแล้วนะครับ คือว่าบ้านผมไม่มีเตาแก๊สไม่มีเตาไฟฟ้านะครับ มีแต่เตาถ่านนะครับ เลยต้องใช้แบบนี้ครับ ผมว่าเวลาจะทำอาหารผมก็ต้องก่อไฟเองทุกครั้งนะครับ เห็นป่ะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเห็นชัดแล้วนะครับ อันนี้คือเตาแก๊สเก่าผมนะครับแต่ตอนนี้มันพังแล้วนะมันใช้ไม่ได้ที่ผมหายไปนานไม่ใช่เลยนะครับ โทรศัพท์เครื่องเก่าผมมันพังครับ นี่ครับ มันหน้าจอมันแตกมันเป็นงี้ครับผมเครื่องนี้ผมไม่ใช่เปิดเพลงฟังเดียวครับทำอย่างอื่นไม่ได้ครับ เครื่องนี้มันพังครับจอดูจอครับมันแตกงี้ครับมันเล่นไม่ค่อยได้ครับ ผมเลยไม่ได้ลงคลิปมาสักระยะหนึ่งครับ เนื่องจากโทรศัพท์ผมพังนะฮะ เครื่องใหม่ผมก็ ใช้ไม่ได้แพงนะครับ พอดีว่าผมมีกุ้งใช่ไหมครับ ผมเปิดในตู้เย็นแล้วผมเจอกิมจิผมกะว่าผมจะลองทำ กุ้งผัดกิมจิดูครับ คือที่ผมทำหน้าตาอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะครับควันมาเข้าตาครับ นี่ผมเพิ่งไปหามีดมา
แม่มาแม่มา
อะไรแม่ แกะกุ้งใช้มีดเล็กพอ เอาไฟแช็ก
ทำไง ทำไงกิน
กุ้งผัดกิมจิ นี่ ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่า
แล้วพัดไม่มีผักใส่เนี่ย
มีอะไรบ้างอะผักบุ้งมีไหม
ทำไม ไม่ไปเอาผักกวางตุ้งที่บ้านเนี่ย
ไม่เป็นไรอ่ะ
ดอกขึ้นเต็มหมด
ก็ปล่อยไว้ไง
ฮะ
เดี๋ยวนู่นเขาใช้นู่น
ใช่แหละ
เขาใช้ทำกับข้าวเขา ไปเอาได้ไง นู่นรอข้าวโพดโตนู่น สาปลูกไว้ เป็นเดือน
เอาผักบุ้งให้หมาเด้อ
ๆ
ไปส่งมาเจี๊ยบอะ เรือใครเข้าวะ
เรือชาละวันมัง
วันออกเหรอ
วันนี้ออกกับตะแปะสองคน
หนูเข้าแล้วไอ้น่ะ
เข้าแล้วเหรอเดี๋ยว
เออ
ไปบอกไอ้มิวไง ไอ้มิวมันเย็บรอบอยู่มั่งตอนนั้น
แมว แมว
ใช่ชาละวันเหรอ
ก็ แลมเรือวันเนี่ย
ชาละวันนี่นะ
เออ แล้วเพื่อนบอกเมียวว่าเรือเข้า นึกว่าช่วยไปลาก
ก็ต้อง ช่วยล้างไม่เท่าไหร่ก็ยังไงก็ต้องไปอยู่แล้ว ตายนั่นก็เรียกแต่แมว
ป้อมาแล้วบอกเลย บอกเมียว่าป้อมาแล้ว ป้อมาแล้ว
ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับ ที่ผมแกะกุ้งช้าไม่ใช่อะไรครับดูมีดผมครับตรงปลายมันหักครับไปเลยแกะช้านิดหน่อย แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ โอ้ชอ ตายใครทำมีดหักไง
ทำเองอ่ะ
ตายเนาะ
ไหน มีดเล่มไหน
เนี่ยเล่มเนี่ยทำไมปลายมันหักอ่ะ
เออมันอย่างนั้นเอง นึกว่ามีดเล่มนั้น
เล่มไหน
เล่มที่ไอ้ ที่เหลือง
สีเหลืองอันนั่นช่างสุสาซื้อมา
มันหัก
ใครทำอ่ะ
หักเองมัน
บ้ามันไม่หักเองตามธรรมชาติหรอก
หักเอง
ตายเนาะ พังให้หมดทุกอย่างในบ้าน แม่ อ๋อไม่มีแล้วล่ะเจอกระทะละ
แฟนเหรอ
ปลาไม่มีแล้ว จะถามหากระทะเจอแล้ว
กระทะใหญ่ยังไง
มันก็ไม่ได้ต่างกันอ่ะ ก็เล็กๆนั่นแหละ มันจะใหญ่โตสักเท่าไหร่กันเชียวกระทะเนี่ย หล่อเว้ย นี่ก็คือมีดที่ผมไม่ใช่ทำอาหารครับ ดูผักบุ้งที่แม่ผมเอามาให้เดี๋ยวความจริงมันเยอะนะครับเนี่ย ผมจะใช้ประมาณแค่ยอดๆก็พอนะครับ นี่ผมก็ทำเป็นครั้งแรกนะครับเนี่ย กุ้งผัดกิมจินี่ผมทำครั้งแรกนะครับไม่มั่นใจว่าจะกินได้หรือเปล่า น้ำมัน อ๋อพังได้หมด โอ้โห ตอนนี้หอมมากเลย ใช้ได้ป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ลองชิมเบิ่ง
เอาหัวกุ้งโยนทิ้งดิ
หัวกุ้งไหน
หัวกุ้งอ่ะ
เอา กุ้งยังใช้ไม่หมดเลยแค่นิดเดียวพอ อ่ะแต่เบิร์ด ลองชิมนี่อ้ามเดี๋ยวฉันป้อนมาเนี่ย
อะไร อะไรอ่ะ
อร่อยไหม ใช้ได้ไหม
เอาได้
เอาได้อะ
ไปกินข้าว
เยี่ยม สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทำอาหารในวันนี้ ถึงหน้าตามันอาจจะออกมาดูไม่ค่อยดีนะครับ แต่มันก็ใช้ได้นะครับ ขอขอบคุณนะครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ